สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ในวันนี้สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมงานประชุมประจำปีของสำนักงาน ในหัวข้อ Transitioning Thailand Coping with the Future ในวันที่ สิบแปด กันยายนศกนี้นะครับ ที่สามย่านมิตรทาวน์ครั้งนี้ก็เป็นการจัดงานออนไซต์ที่จะทำให้เราได้มาพบปะพูดคุยกัน เป็นครั้งแรกนะครับในในช่วงหลังจากเกิดวิกฤตโควิดที่ผ่านมา ภายในงานเองก็จะประกอบด้วย สอง ช่วงนะครับ ก็จะมีช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการ รายงานสรุปการพัฒนาภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง ว่าในช่วงที่ผ่านมาเราได้มีการดำเนินการอะไรกันไปบ้าง ประเทศไทยเราอยู่ในจุดไหน แล้วจากนั้นเนี่ยก็จะมีการอธิบายความก้าวหน้านะครับในการขับเคลื่อนแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ส่วนช่วงที่ สอง ก็จะเป็นการเสวนานะครับในหัวข้อ Thailand InclusiveGreenGrowth ซึ่งในการเสวนาก็เราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับถึง สี่ ท่าน ท่านแรก ดร.วีรไทยสันติประภพ ท่านอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติของเราเองนะครับ ซึ่งท่านก็จะมาเล่าให้เราฟังในเรื่องของแง่มุมต่างๆ ทั้งในเชิงสังคม ในเชิงของการพัฒนา ในเรื่องของการที่จะลดความเหลื่อมล้ำต่างๆ ท่านที่สองก็จะเป็นนักเศรษฐศาสตร์รุ่นใหม่ ก็คือท่านดร.สันติธานเสถียรไทยนะฮะที่ก็ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรา ท่านที่สามเนี่ยก็เป็นท่านดร.อาร์มตั้งนิรันดร์ก็จะมาเล่าให้เราฟังในเรื่องของประเทศจีน การพัฒนาต่างๆในประเทศจีน แล้วก็เรื่องของการ decoupling ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในอนาคตนะครับในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ ท่านสุดท้ายก็คือท่านธนวัฒน์สุธรรมพันธ์ ซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Microsoft ประเทศไทย ท่านก็จะมาเล่าให้เราฟังในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของตัวดิจิทัลนะครับที่จะเข้ามาช่วยในการทำงาน มาช่วยในการทำธุรกิจของพี่น้องประชาชนของเรา และก็ภาคธุรกิจที่จะต้องมีการปรับตัวนะครับในการก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลมากขึ้น ผู้ดำเนินรายการในช่วงนี้นะครับก็เราก็ได้รับเกียรติจากผู้ดำเนินรายการที่มากความสามารถนะครับก็คือดร.วิทย์สิทธิเวคินนะฮะซึ่งท่านก็มาช่วยเราในการดำเนินรายการในครั้งนี้ อยากจะเชิญชวน ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับที่สนใจเข้ามาร่วมงานสัมมนาวิชาการของสภาพัฒน์ในครั้งนี้ นอกจากจะมีการเข้ามาร่วมงานแบบออนไซต์แล้วนะครับ ในงานเองเราก็จะมีการถ่ายทอดผ่าน Facebook Live ของสำนักงานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้ามาร่วมงานสัมมนาของสำนักงานในครั้งนี้นะครับ แล้วก็จะได้มีส่วนช่วยในการที่เราจะร่วมกันเดินหน้าประเทศไทยไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบพระคุณครับ